สถานการณ์ น้ำแม่น้ำชีนะครับในพื้นที่อำเภอค้อวัง นะครับตอนนี้ก็ ยัง ใกล้จะถึงจุดวิกฤตนะครับแต่ก็มีบางพื้นที่ที่อยู่ที่ต่ำ นะก็จะมีน้ำไหลเข้าไปท่วมที่นาของราษฎรนะครับแต่จุดวิกฤตในช่วงของบ้านเจริญก็เหลือประมาณ เกือบยี่สิบเซน ยี่สิบเซนติเมตรนะครับก็จะถึงจุดวิกฤต ในวันนี้นะสถานการณ์น้ำก็อยู่ในระดับที่ที่คงที่นะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก นะครับปกติการเพิ่มน้ำ ในช่วงเดือนเดือนนี้ก็ประมาณวันละประมาณสิบเซน สิบเซนติเมตรขึ้นไป นะครับตอนนี้ก็ พาทีมงานของปกครองของเราก็ออกดูในพื้นที่นะครับตาม ฝั่งแม่น้ำชีนะครับก็จะดูพื้นที่เพื่อประเมินสถานการณ์ นะครับคาดว่าปีนี้คง คงจะสามารถรับ รับได้นะครับแก้ปัญหาได้เพราะเรามีการ แจ้งให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ส่วนราชการทุกส่วนนะครับมีการเตรียมพร้อมในการรับสถานการณ์อุทกภัยพร้อมอยู่แล้วครับ
มาเถิดนะพ่อมามาลงนาวาน้ำลัง ชมสองฝากฝั่งลุ่มลำชีดูสีเขียว